สู่ช่วงประชันเงาเสียงกันครับ วันนี้นักร้องลูกทุ่งของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งลูกทุ่งอีสานเนี่ยนะฮะ
อ่า
คุณไผ่พงศธร
พงศธร
ขอบคุณครับน้องๆ ไปซะดีๆ <laughs> อะไรอ่ะพี่
อยากจะบอกน้องทั้งสองว่าพี่เสียดาย
พี่ครับ
ทำไมอ่ะอะไร
ถ้าพี่ได้แบบน้อง
อ๋อถ้าพี่หน้าแบบนี้หุ่นแบบนี้
เอ้ยเอ้ย โอเคน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับหล่อเนี่ยเราเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับพี่
แต่ก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก่อนเขาจะแซวแดนเซอร์หญิงช่วงหลังเปลี่ยนแนวเริ่มหันมา
เปลี่ยนแนวแล้วชอบแนวนี้แล้ว
ชอบแดนเซอร์ชาย
บลู
อันนี้อัลบั้มใหม่ไหม
อัลบั้มใหม่ล่าสุดครับชุดที่สิบครับรักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ครับพี่
ชื่อชื่อว่า
เห็นบอกนี้มีเป็นซีรีส์เหมือนกันใช่ไหม
เป็นซีรีส์ครับมีเพลงสามเพลงนะครับชื่อเพลงแรกนี่
ครับ
อ่ะเพลงแรก
คือคนที่ใช้ได้แค่มอง
โอ้โหนี่มองเหรอ
อันนี้มองเหรอพี่
มองให้ละลายมองให้ละลายเพราะเราชอบเราชอบน้องหัวทองเราชอบน้องหัวทองนี้
ผมนึกว่าพี่มองไม่เห็น อ่า
อยากได้
แล้วทำไงพี่ ได้ไหมครับถ้าทำอย่างนี้ได้ไหมพี่
เดี๋ยวสักพักมันจะรำคาญไปเอง
ที่สอง
เพลงที่สองพี่กิ๊กเพลงที่สอง
เพลงสองเพลงสอง
ครับ รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่
โอ้โหอันนี้ตรงกับเราเลยตรงกับชีวิตเราเลย
จริงป่ะพี่
รักแท้ไม่ได้แปลว่าโง่
อ๋อมีคนว่าพี่เหรอ
ใช่ มีเมียไง
เขาว่าพี่ว่าโง่อย่างนี้เหรอ
พี่รักแท้แต่เมียพี่บอกว่าไอ้โง่ไอ้โง่ พี่รักจะบอกเมียพี่ว่ารักแท้ไม่ได้แปลว่าโง่นะจ๊ะเมียจ๋า
เอ๊ะ
ครับ
ชั่วชีวิตพี่เนี่ยพี่โง่ครั้งเดียว
อ่า
ครับ
ตอนไหนพี่
ตอนที่เลือกมันตอนที่เลือกมันนี่แหละ
เขาเป็นโรคแพ้ฝรั่งเห็นผมทองไม่ได้
ใช่ตอนนี้เมียผมไว้ผมทอง
เฮ้ยพี่ไว้ผมทองแล้ว
โอ้โห
สวยเลยดิ
แก่แก่แก่
ชอบตอนส่งนี้ที่สุด
แม่ ใส่กันเป็นตับตับใส่กันเป็นตับตับ
แก่ไง อืมอ่ะ
เพลงที่สาม
เพลงที่สามครับสำคัญกว่าลมหายใจ
นี
อาย
่
ครับพี่ครับ
มันก็ถ้าเกิดเราเราไม่มีไม่มีลมหายใจเราก็ตาย
ไม่มีเขาเนี่ย แต่ไม่มีเขาหนักกว่าอีก
หนักกว่าโอ้
โอ ย
เรื่องนี้เราเล่นเป็นอะไร
เราจะเป็นคนที่ไม่มีเงินนะครับ
อ่าจน
พี่ เดี๋ยวนะไปเกี่ยวเขาไว้ทำไมล่ะไปเกี่ยวเขาไว้ทำไมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็ให้เขาเล่า
ไอเรามันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรควบคุมตัวเองไม่ได้
ฟิงตั้งแต่แกผ่าตัดเดี๋ยวต้องให้อภัยพี่ก็ไม่ค่อย
เออใช่ใช่
อ๋อ
สบาย
ใช่หัวผ่าตัดหัวใจมา
ครับผม
อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ
พี่มองคนนี้หรือพี่มองคนข้างหลังครับ
พี่มองใครอะ
ให้มอยเสื้อแดงเนี่ย
มองผมทองนี่ดิ
อ๋อไม่รู้เสื้อมันเด่นดี
เออ
ตำรวจล่าอยู่นะเนี่ย
ใช่เหรอ ไหนถอดหมวกดิ เออ
อ่าแน่นอนแน่นอนกูจำได้
เอ อ
ไอ้แบบนี้
อ่ะต่อต่อพระเอกพระเอกเป็นไง
ครับคือคือพระเอกเป็นคนที่ไม่มีฐานะนะครับไม่ได้
จน
ครับจนครับพี่
นางเอกนางเอกเป็นลูก
ไม่ได้เรียนต่อแต่นางเอกนี่เป็นลูก
นางเอกเป็นลูกสาวกำนัน
เป็นลูกสาวของเขาเรียกอะไรครับร้านรับเหมาก่อสร้างร้าน
คหบดี
อ่
อ๋อลูกคนรวย
ขายใช่
าโอเค
ลูกคนรวย
ใช่ครับ
ลูกคนรวยนะว่างั้น
ทุกอย่างมันต่างกันหมด
อ่า
นะครับไม่เหมาะสมกันนะครับก็ได้แค่แอบรัก
อ๋อ อืม
ได้แต่มอง
นี่นี่
ใช่แต่สุดท้ายพระเอกเอาชนะใจนางเอกด้วยการเรียกว่า
โอ้โห
โดยการทำไง
ขยันขันแข็งแล้วก็มีร้านของตัวเองใช่ครับ
สร้างเนื้อสร้างตัว นะจนชนะใจ
ใช่ครับและสุดท้ายก็
อืม
อืม
แต่งงานกัน
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะ
อะไรพี่
เบาครับ
พี่พี่กิ๊ก หามือไม่เจอ
เขาเบาครับเขาเบาครับออกไม่ได้ออกไม่ได้ นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่เล่นตลกเหงา โอเคอันนี้เป็นเป็นซีรีส์ของเป็นซีรีส์ของเรานะ
ครับผม เป็นซีรีส์ใช่ครับ
มีให้ชมแล้วใช่ไหมมีให้ชมแล้ว
ตอนนี้วางแผนแล้วครับ
แล้วตอนนี้มีมีละครละครอะไรบ้างไหม
มีละครทางช่องเจ็ดครับเป็น
อ่า
เรื่องนายฮ้อยทมิฬ
โอ
นะครับ
้
นายฮ้อยทมิฬ
บทประพันธ์ยิ่งใหญ่นะคำพูน
ครับพี่
คำพูนไหมคำพูนบุญทวีไหม
บุญทวีไหม
ใช่ครับของพี่ธงชัยครับ
เป็นเกี่ยวกับ ธงชัยประสงค์สันติ
คาราวาน
ใช่ครับ
คาราวานเลี้ยงควายต้อนควายไป
เลี้ยงควายแล้วต้อน
ใช่
แล้วมันก็
ควายไปขาย
ครับใช่
มีโจรมีอะไรด้วย
เออ
ธุรกันดาร
ผมเล่นเป็นสีโหเป็นผู้ติดตามนายฮ้อย
อ๋อ ใครเป็นนายฮ้อย
ไหม
ไหมไหมพี่
ไม้ภัทรเดช
ไหม
ถูกต้องครับผม
อ่าไม้ภัทรเดช
ทัทรเดช
อันนี้ก็คนแก่นเหมือนกันนะครับ
เอาละนี่คนกันขอนแก่นอีกแล้วเห็นไหม
เออแก่นอีกแล้ว
หล่อทั้งนั้น
โอ้โหดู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 คุณดูนี่คนของแก่นคนของแก่นตบมือ
อะไรอะไรอะไร
ลำปาง
เขาไม่ทำหน้ากันหรอก เขาไม่ทำหรอก
น้องนั่งข้างพี่หนวดอ่ะเนี่ยน้องที่นั่งข้างพี่หนวดเนี่ยเนี่ย
ข้างๆพี่หนวด ทำหน้าไง ไม่ความที่ว่าพี่หนวดเขาดูดุไงน้องเขากลัวขโมยกระเป๋าตังค์
อ๋อ
เขาก็เลยระวังตัวแค่นั้น
ระวังนะระวังพี่หนวดขอ add Line หลายครั้งนะเราอ่ะหลายครั้งนะ เอ้ยคุณไผ่คุณไผ่
ครับครับผม
จังหวัดอะไรเนี่ยคุณเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องเร็ว
ยโสธรครับ
ยโสอ๋อโอ้คนบ้านเดียว
เขานี่ด้วยนะ
ฮะ
ครับ
ทำกาแฟขาย
เป็นกาแฟไผ่ครับกาแฟไผ่ครับ
ทำจาก
กาแฟไผ่
เอ้าทำไมไม่ทำจากไม้กาแฟล่ะ
ไม้ไผ่
ชื่อยี่ห้อพี่เป็นกาแฟไผ่ครับผม
นึกว่านึกว่าเป็นกาแฟเอาไผ่มาคั่วนะครับ
กาแฟไผ่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กาแฟทำจากอะไรก็ได้แล้ววะ
เออแต่แต่น่าจะขายดีนะพี่ถ้าทำจากไม้ไผ่จริงใช่
อ๋อ เออเอาไม้ไผ่มาเผาแล้วก็คั้นน้ำออกมา
ถ้าผมทำปุ๊บพี่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ผมได้ไหม
ใช่พี่จะขายว่าที่ไม่พี่ไม่บอกกาแฟพี่จะบอกว่าเป็นข้าวหลามเป็นข้าวหลาม
เป็นกาแฟที่บริษัทบริษัททำแล้วผมก็ไปร่วมหุ้นด้วยครับใช่ครับ
อ่าโอเคกาแฟเป็นกาแฟชื่อ
ขาย
กาแฟไผ่
ใช้ชื่อนี้เหรอ
แล้วขายแล้วยี่ห้อไผ่เลย
กาแฟไผ่กาแฟคนบ้านเดียวกันครับ
โอเคกาแฟคนบ้านเดียวกันเดี๋ยวเชิญพี่ไผ่นั่งก่อน
ใช่ครับ
ครับ
นะเชิญ
ครับขอบคุณ
เป็นกรรมการให้
ครับเชิญ
ครับ
เราด้วย
ครับ
พร้อมแล้วไปดูเงาเสียงคู่แรกของคุณไผ่กันครับ
ครับ
โอเคหยุด น้องแหวงกับน้องปุ้ย
โอ้ย ทำอะไรเนี่ยทำอะไรไหนลุงแหวง
ทำงานอะไร
ทำงานบริษัทครับผม
บริษัททำอะไร
ผลิตชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ครับผม
ผลิตอะไร ชิ้นส่วนชิ้นส่วนอะไร ตรงไหนอ่ะหมายว่าชิ้นส่วนตรงไหน
แล้วแต่ลูกค้าจะ
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะให้ผลิตตรงไหนของรถยนต์
ครับผม
อ๋อถังน้ำมันทำทำไหม
ไม่ไม่เอา
ไม่ไม่เอาอ๋อ
เครื่อง
ไม่เอาครับ
อ้าว
ไม่เอาไม่เอา
อะไรวะ
ไฟหน้าเอา
ไฟหน้าไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
มันจะเหลืออะไรวะฝากระโปรงอ่ะ
ครับครับทำ
ตัวถัง
อ๋อทำตัวถัง
อ๋อเป็นผลิตตัวถัง
เออเออ
แล้วเราหน้าที่อะไรครับตัวคุณแหวงเองแผนกอะไร
คลังสินค้าครับผม
มีหน้าที่ขับรถเอรถยกป่ะ
โฟกลิฟต์
โฟล์คลิฟต์
อันนั้นไม่ได้ขับครับ
ไม่ได้ขับเราใช้อะไรเราใช้ทำอะไร
รถลากครับผม
รถลากอ๋อเราเป็นแต่เป็นโฟล์คลิฟต์เหมือนกันแต่เราลาก
ครับผม
อายุอะไรในปีนี้ตกลง
อายุสามสิบสองย่างสามสิบสามครับ
นี่เสื้อคุณแล้วไหมเนี่ยเสื้อคุณอะไรป่ะ
ครับผม
ซื้อใหม่เลยใช่ไหม
ซื้อใหม่ครับ
วันนี้ออกทีวีเด้
ครับผม
เฮ้ยเสื้อหล่อเว้ยแหวงใช้ได้ไหม
เอาไหมครับเอาไหมครับ
ไม่เอามา ไหนมาลองดิมาลองดิมาลองดิถอดไหมถอดไหม
เขาใส่ไม่ได้หรอกแก อ่ะลองก็ลองอ่ะ ไหน
อยากใส่ตัวไหนอ่ะ
เอาตัวนอกก่อนนะ อย่าไปตามใจพี่เขามาก
แหวงใจดี
ใจดีอ่ะ
อยากได้กางเกงด้วยค่ะกางเกงก็ชอบค่ะกางเกง
บอก
เดี๋ยวเสื้อเขาขาด เดี๋ยวเสื้อเขาขาดซื้อมาใหม่ด้วย
พี่กิ๊กค่อยๆใส่ผมว่าใส่ได้ค่อยๆใส่ช้าๆ
ค่อยใส่
ได้อยู่
ไม่ได้ ไม่ได้
มันจะไม่ได้ได้ยังไง
อ่ะไม่ดูใส่ให้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงตรงนี้ลงเนี่ย เออมันพอดีมันพอดี สวัสดีครับ หันหลังหันหลังพี่อะไร
อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีท่านผู้ชม
หนึ่งสองสาม
เอาพี่ดูแล้วพี่ดูลองไม่ต้องถอดให้ให้ถอดเอง
พี่พี่ผอมลงเยอะเลย เฮ้ยเสื้อนี้ดูดีผอมลงเลย
จริงป่ะ เฮ้ย
ทำไมใส่เสื้อตัวนี้ดูเป็นนักเลงจังเลยอะดูกลางไงก็ไม่รู้อะ
เออ
ไม่รู้นะเป็นคนชอบมีเรื่องเลย
แล้วเดินอย่างนี้นะเดินแบบ
แหวง
ครับผม
ยังไม่ถอดยังไม่ถอดอีกแหวง แหวงมาถอดเสื้อ
ถอดยังไงครับพี่ถอดยังไงครับพี่
ถอดยังไง
ยกแขนขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มันหักแขนไอ้บ้า
เดี๋ยว
ชูชูขึ้นตรงๆ
เดี๋ยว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  คิดว่า
พี่ต้องรอสอบให้พ้นตรงนี้
แหวง
งอศอก
เฮ้ยเฮ้ย แหวงผมยุ่งเห็นไหมเนี่ย ทำผมจัดผมเร็วเข้า
ข้างซ้ายข้างขวาข้างขวา
ตัดผม หวีผมหวีผมหวีผม เอาเอาเอา แหวงโคมอ่ะแหวงโคมอ่ะบอกให้จัดผมแหวงกอด
เดี๋ยวไม่โดดเดี๋ยวไม่รอแป๊บนึงโทษนะพี่นะ
เออ เออเออเออ
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวมึง พกเจลไว้ด้วย ใช้ได้เว้ยไม่มี
โอเค
เฮ้ยมีเจลด้วย
เจล
ทำไมผมยุ่งเนี่ย
เฮ้ยใครปัดให้อะพี่เรียบเลย
เฮ้ยนี่เฮ้ยตั๊กก็ทำให้
เฮ้ยดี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 
แหวงดมดิ แหวงมีเมียยัง
มีแล้วครับ
สวยไหมแฟน
สวยครับสวย
อย่าบอกว่าผมทอง
มาเปล่าภรรยามาไหมครับ
ไหนไหนแฟนไหนแฟนคนไหนไหนไหน
มาครับ
คนไหนคนไหนภรรยาคุณ
ชี้ดิ
นี่ครับ
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุนันท์
รู้ชื่อด้วยเหรอ
ไม่รู้
โอ้โหนึกว่ามองหน้าเดาชื่อได้เลย
แฟนนะนี่แฟนนะแฟนเคยบอกว่าร้องเสียงเหมือนไผ่
ครับผม
เออ
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรออ้าวแล้วเรามีใครบอกว่าเราเสียงเหมือนไผ่ไหม
เออใครบอกอ่ะ
หัวหน้างานครับ
เขาเป็น อ๋อหัวหน้างานหัวหน้าบอกว่าเฮ้ย
หัวหน้าบอกว่า เฮ้ยรำคาญมากร้องยิ้มไปแข่งเลย
ไปชื่นชอบพี่ไผ่เพราะอะไร
หน้าตาดีแล้วก็เสียงดีด้วยครับหน้าตาดีแล้วก็เสียงดีด้วยครับ
อ๋อพี่ไผ่เขารูปหล่อ
หาอะไรหาหาเงินติ๊บเลยเหรอ
เอ๊ะ
ผมยืมตังค์หน่อยพี่ ยืมตังค์หน่อยพี่
ยืมตังค์แล้วพี่จะยืมใครไอ้น้อง
ยืมตังค์ครับพี่
น้องยืมตังค์พี่พี่จะยืมตังค์ใคร
จะไปทำอะไรไผ่จะไปทำอะไร
จะให้ติ๊บจะให้ติ๊บ
โอ้อยากให้ติ๊บเป็นกำลังใจเลย
เอ อไม่ต้องเขา
เฮ้ยไปรับ
ไม่ต้องเขา
เฮ้ยไปรับเลย เออเขาบอกให้ไปเลยอ่ะ
ยืมตังค์จริงเหรอ
เออเอาไว้
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ฮัลโหลไอ้นุ้ยเหรอ ตั้งตั้งแจกเงินผู้ชายอีกแล้วนะแจกเงินผู้ชายอีกแล้ว
แจกตังค์ผู้ชายอีกแล้ว
เอาเท่าไหร่คะ
นี่ขอสักสองวันก็พอพี่สองวัน
พอไหม
อ่าน่าจะไม่พอ
ไม่ เนี่ยพอให้ไหม ไป
เขาเป็นแขกพวกเขาดีๆหน่อย
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีให้ด้วย
เรียกมา
เรียกเขามาแล้ว
จะเอาตั้งสองพัน
ก็ไปถามน้องมันก่อนเสพเม็ดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้บ้า
โอเค
ยาแอสไพริน
ไปนี่ถอยเสื้อใหม่ไปเลยนะวันนี้นะเฮ้ยถ้าโดนแป้งอะแหวง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ
เพื่อนบอกเอาฝากไปเอาไปเอาเอาแป้งไปฝากด้วยเพื่อนบอกเอาฝากไปเอาไปเอาเอาแป้งไปฝากด้วย
แต่ได้ได้ได้เดี๋ยวนะ โอเค ทำไมคุยกันอย่างนี้ไหมคุยอย่างนี้ไหมเอาละเอาละนะ นะ มีลูกไหมวะ
มีนะครับ
มีแล้วอ่ะลูกกี่คนนะ
สองคนครับ
สองสองคนแล้วโอ้ มีลูกแล้วนะ
ครับผม
ปุ้ย
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ด
นี่น้อยกว่านี่สามสิบ
สามสามครับ
สามสามทำไมบอกสามสิบ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขามองเฉยๆโอ้นี่ก็โอ้
ทำงานอะไรครับทำงานอะไร
ตอนนี้ก็ขับรถไถครับรับจ้างครับแล้วก็
รับจ้างขับรถไถ
ครับผม
ขับรถไถนาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
รถเราเองไหมรถเราเองเลย
รถเราเองครับ
รถเราเองนี่ไงเขาคิดเป็นวันหรือเป็นชั่วโมงเป็นไง
เป็นไร่ครับ
อ๋อเออไร่เท่าไหร่
ไร่ละสองร้อยครับ
เฮ้ยก็ไม่แพงเนอะ
ไถทั้งไร่
อ๋อ
วันหนึ่งได้กี่ไร่
ก็แล้วแต่ง่ายยากครับบางครั้งก็สิบกว่าไร่บางครั้งก็ยี่สิบได้ครับ
นอกนอกนอกจาก เฮ้ยพอบอกว่าทำจากรับรับจ้างทำขับรถไถเฮ้ยเฮ้ยอยากได้เว้ย
รอจะจ้าง อยู่จังหวัดอะไร
มหาสารคามครับ
มหาสารคามไกลไปหน่อยติดไหมไม่ติดขอนแก่นนะ ต่อไหมต่อกับขอนแก่นไหม
ต่อครับผม
เพื่อพี่เขาจะจ้างไปนะพี่นะ
ไม่ใช่นี่มีนี่มีรถไถทุกคันเลยทุกคนเลย
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเลยได้คู่แข่งอีกแล้วไหม
ไม่จ้างมันมาขับ
อ๋อแต่รถไถของคุณเอง
ครับผม
มีอยู่กี่คันเนี่ย
มีคันเดียวครับ
อ๋อโอเคแล้วก็รับไถไปทั่วราชอาณาจักรว่างั้นเถอะ
ครับผม
ไปพัทลุงไหมไปพัทลุงไหม
เอาเฉพาะมหาสารคามเขาก่อนสิ
โอเค
กว่าจะขับไปถึงพัทลุงรถเก่าพอดีรถเก่าพอดี
ติด
ซื้อมาใหม่ๆ
ก็เนี่ยเขาจ้างไปพัทลุง
ไปถึงเก่าแล้ว
มามาถึงแล้วครับมามาถึงแล้วครับ ไถนิดหน่อยครึ่งไร่
ร้อยหนึ่งร้อยเดียว
กำไรกำไรเละเลย
กำไรเละ
กำไรเละ
กำไรเละเลย โอเค
แล้วเป็นนักร้องด้วยไหมครับ
นักร้องด้วยฮะ
รับงานด้วยครับผมถ้าเกิดว่ามีคนจ้างก็ไปครับ
ส่วนใหญ่เราร้องเพลงของพี่ไผ่เขาไหม
ร้องเพลงพี่ไผ่ครับ
เรากับแหวงใครร้องเหมือนกัน
คิดว่าผมครับคิดว่าผมครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
แต่งงานยังแต่งงานยัง
แต่งแล้วครับ
เมียมาเปล่า
ไม่ได้มาครับ
รถไถมันนั่งได้คนเดียวเลยเอาซ้อนเมียมา
ไปไหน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 ไปรถไถจะบ้า โอเคมาเดี๋ยวร้องเพลงพี่ไผ่กันนะฮะ
อยากมีเธอเป็นแฟนฟังตัวอย่างก่อนนะ
โอ้ยเพลงนี้ได้เลย พร้อมเลยครับอยากมีเธอเป็นแฟน
เฮ้ยพี่
เฮ้ยใช้ได้
ดีทั้งคู่เลย
เฮ้ยใช้ได้ทั้งคู่เลยอย่าลืมนะคนหนึ่งเขาขับรถไถนะ
ดีทั้งคู่เลย เออ
คนหนึ่งเขาลากรถยกนะ
<laughs> เฮ้ยร้องดีเลย
โอ้โธ่
นี่ขนาดแชมป์เก่ายังไม่โผล่มานะนี่อีกคู่หนึ่งนะนี่คือเพิ่งมาแข่งครั้งแรก
โอ้ เออ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
มา ไม่อยากให้โดนเลยอ่ะ
นะไม่อยากให้โดนแต่ยังไงก็ต้องโดน
ไม่อยากให้โดนทั้งคู่เลย อืม
งั้นไผ่เข้าตู้
<laughs> มา
แต่ร้องดีนะร้องดีร้องดีแต่ว่ากรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือบี ยกครับ
โถ แหวง มามา โอ้ ไม่เห็นแก่เสื้อใหม่เขาเลยอ่ะ
คุณแหวงร้องดีมากดีจนตกใจ
ร้องดี
เออ
คุณแหวงร้องเป็นตัวเองมากๆจนอยากให้ไปเป็นนักร้องเลิกเป็นซันตาคลอสลากเลื่อนได้แล้ว
ฮะ นี่ ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นซันตาคลอสอาชีพเขา
อ๋อ ค่ะแต่เอาดีทางด้านร้องเพลงได้เลยอ่ะ
คือเขาร้องดีแต่คุณรู้สึกว่าเนื้อเสียงเนี่ยปุ้ยเหมือน
แต่ความเหมือนไม่เหมือนถ้าปุ้ยเหมือนกว่า
ใช่เหมือนกว่าเท่านั้นเองค่ะ
กว่า อ๋อ
คุณแหวงเนี่ยเสียงหนากว่า
อืม
นะคุณปุ้ยเนี่ยเสียงใกล้กับของคุณไผ่แล้วก็มีลูก
นุ่มเพราะเหรอพี่นุ่มเพราะไหมอืม
ออกจมูกอ่ะหวานหวานแล้วก็มีแหบๆนิดๆนะครับแล้วออกจมูกหน่อยๆด้วยนะครับคุณปุ้ยใกล้เคียงกว่าคุณแหวง
อืมอืมอืม ครับ
ในฐานะที่คุณไผ่เนี่ยนะคะเป็นอดีตผัวของดิฉันเนี่ยนะคะดิฉัน ดิ
ฮะ ไผ่เนี่ยเหรอ
โอ้ ทำไมอ่ะไม่นับเหรออ๋อที่ครึ่งทีนี่ไม่นับใช่ไหมโอเคงั้นไม่จัดไม่จัด
จริงด้วย
งั้นก็ไม่ถือว่าไม่ใช่อ่า คือในฐานะที่ดิฉันเนี่ยก็เป็นแฟนเพลงคุณไผ่และคุณไผ่ก็มาเยือนเวทีอย่างนี้บ่อยพวกเราทุกคนก็จะคุ้นเสียงของคุณไผ่
ครับ จริงเหรอแฟนเพลงคุณใหม่
ก็พูดพูดไปงั้นแหละโถ
อ๋อ เอาอีกแล้วคนนี้นี่
<laughs> คุณแหวงเขามีเสียงเป็นของเขาเอง
เออพี่แหวงเสียงพี่นี่เอกลักษณ์
แต่ไม่ใช่ว่าคุณร้องไม่เพราะนะคะคุณร้องเพราะมากๆเลยฟิลลง
เน่
feeling ลูกคงลูกคอนี่ดีมากๆเลยนี่เรื่องจริงนะคะส่วนคุณปุ้ยนะคะถือว่ามีเนื้อเสียงที่ใกล้เคียงคุณไผ่ แต่ลูกคอคุณเยอะไปนิดนึง
เออ
ของคุณไผ่ในเวลาเขาร้องเนี่ยลูกคอเขาจะค่อยๆขมิบขมิบขมิบนะคะ
เขาเรียกค่อยปล่อยค่อยๆปล่อยไหมค่อยๆปล่อยไหม
อ๋อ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 คุณไผ่เขาจะค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยลูกคอเขาไม่ปล่อยมาเยอะ
ปล่อยมาปล่อยมาเท่าที่สมควร
อ่าใช่
ไม่ใช่มีเยอะก็ปล่อยมาพูดพลาดพูดพลาดอ่า
อ่างั้น
ใช่ไหม
อย่าลืมนะคะมันเยอะไปนิดนึงลดลงมาหน่อยค่ะขมิบไว้ค่ะอย่าปล่อยมาหมด
เออนั้น อ่า
คือต้องบอกว่าคุณแหวงอ่ะ เซอร์ไพรส์มากเลย
ทำไม
คือไม่น่าเชื่อเขาจะร้องได้แบบสุดยอด
เสียงเขาดีนะ
จริงครับ เสียงดีร้องดีแล้วไม่มีความประหม่าเลยเพียงแต่ว่าพอร้องออกมาเสียงแหลมไปหน่อย
อืม
ของคุณปุ้ยเนี่ยจะกลมๆหวาน
ใช่
แต่ก็ต้องแก้ไขเรื่องลูกคอนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับ
อืม บ้าคนเลยเล่นเองช็อตเอง
กลัวไม่มีคนช่วย กลัวไม่มีคนช่วย
ช็อตเองเออ ใช่ครับพี่ภู
ร้องดีทั้งคู่ครับดีดีมากเลยผมว่าเสียงคุณแหวงคมอ่ะ
ร้องดีทั้งคู่ อ๋อเสียงคมไป
ครับแต่ว่าเสียงของคุณไผ่เนี่ยจะออกหล่อๆนุ่มๆนวลๆนุ่มๆเพราะงั้นืคุณปุ้ยก็เลยคล้ายกว่าแต่ว่าร้องดีทั้งคู่ครับ
นวลนวล อ ม เออ ครับขอบคุณครับ เฮ้ย พี่แหวน เราเป็นนักร้องอาชีพได้นะคุณเนี่ย
ครับผม
เอาจริง
รับงานรับงานนอกได้
เฮ้ยร้องดีเขาร้องดีเขาร้องดีโอเคอ่ะแต่ว่าห้าไลค์เดี๋ยวคุณไปอาบน้ำทางด้านโน้นพี่ปุ้ยลองนั่งรอครับเชิญ
อาบน้ำ คุณปุ้ยไปเตรียมตัวเดี๋ยวเจอคู่ที่สองว่าใครจะมาเจอคุณ ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่ที่สองกันครับ
ครับ
เออ รอด้วยรอด้วย โอ้โห วิดวิวเลยวิดวิวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห
อะไรอะไรอะไร ฟังเสียงร้องก่อน
น้ำหมากกระจายน้ำหมากกระจายกันเลยทีเดียว
น้องคนนี้โชคดีที่ออกมาเจอนัทถ้าออกมาเจอแหวงดับดับดับ
เออ
ติ๊กทำอะไรที่ไหนครับ
ตอนนี้มีสองอาชีพครับผม
สองอาชีพ
อาชีพที่หนึ่ง
กลางวันเป็นพนักงานขายแก๊สครับ
ครับ
ครับกลางคืนเป็นนักร้องรับจ้างครับ
เดี๋ยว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 
จะกี้ทำไม ขายแก๊สแบบว่าใส่หลังรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นรถบรรทุกครับเป็นรถหกล้อครับครับผม
เหมือนรถบรรทุก
แก๊สหุงต้มอ๋อส่งตามบ้าน
ส่งตามบ้านเลยอ่ะ
ใช่ครับครับ
ครับ
ส่งแถวไหนส่งแถวไหนคุณพิธามคุณพิธาม
ส่งแถวบุรีรัมย์จะย้ายไหม บ้านใช้แก๊สเปล่า
ใช้
เอาเบอร์เขาไว้เอาเบอร์เขาไว้เอาเบอร์เขาไว้มีเด็กเอาขึ้นไปส่งไหมหรือไปส่งเอง
มีเด็กไปส่งอีกที
มีเด็กไปส่งถ้าผู้ใหญ่ให้เราไปส่งต้องเพิ่มเท่าไหร่
ห้าร้อยครับห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
เอาเอามีมีกำลัง
ไอ้ไก่ไอ้ไก่มันเก็บถังแก๊สไว้ในห้องนอนนะต้องไปส่งที่ห้องนอน
และถ้าส่งกลางคืนแล้วลงตอนเช้าอ่ะเท่าไหร่ เพิ่มอีกเท่าไหร่เพิ่มอีกเท่าไหร่
ไม่ส่งคืนเรากันเช้าเดี๋ยวไปส่งเองไป แหม ส่งแก๊สเหรอ
กลางวันกลางวันส่งแก๊สกลางคืน
ครับ เป็นนักร้องด้วยครับรับจ้างครับ
เป็นนักร้องนักร้องที่ไหนยังไง
ก็รับจ้างทั่วไปด้วยแล้วก็ตอนนี้มีสังกัดค่ายด้วยครับ
มีค่ายแล้วนะมีค่ายแล้วนะ
ใช้ชื่ออะไรชื่อนักร้อง
ติ๊กพรเสน่ห์ไหทองคำติ๊กพรเสน่ห์ไหทองคำ ไหทองคำนี่เป็นชื่อค่ายครับผม
ไหทองคำไหทองคำคือชื่อค่าย
ครับ
โอ้รวยนะรวยแน่นอน
รวยแน่นอนไหทองคำฮะฮะชื่อค่ายโอ้
ครับใช่ครับ
น้องนัท
น้องนัทแชมป์เก่าทำงานอะไรครับน้องนัท
น้องนัทแชมป์เก่า
เป็นเซลล์ขายรถครับ
เซลล์ขายรถ
เป็นเซลล์ขายรถยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรนะเราอ่ะ
อีซูซุครับ
อีซูซุรถก็ออกในกระบะ
กระบะใช่ไหม
อ่าอีซูซุ
เซลล์ขายรถกระบะแต่ร้องจนเคยได้แชมป์มาแล้ว
อ่า หกไลค์ได้จากกรรมการไปห้าแล้วก็ได้จากของพี่ไผ่
หกไลค์ครับ คุณไผ่อีกหนึ่ง
อ่า
ล้มแชมป์คนเก่าใช่ไหม
ใช่ ใช่เออ
พี่กิ๊กจำได้เปล่าน้องนัทกับแฟนเขาว่าครั้งที่แล้วมาเขากำลังจะแต่งงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
อ่า แล้วตอนนี้เป็นไงเป็นไง
เรียบร้อย
จัดแล้ว หมายความว่างานแต่งงานได้จัดแล้วใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยจัดไปหนักไหม
งานหนักไหมแขกเยอะไหม
งานหนักไหม ใหญ่โตมโหฬารคนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเออเนี่
แล้วก็บอกว่าถ้าชนะจะเอาเงินไปแต่งงานกัน
ย
ครับ
แล้วตรงนั้นแต่งเพราะว่าเพราะว่ารายการเราโ
ชนะไง
ใช่ครับ
อ้จะมาคูณสาธุ
เขาจะแต่งกันอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
แต่งแต่งไปแล้วครับแต่งไปแล้ว
อันนี้เพิ่งแต่งมาได้ถึงปียัง
เออ
แต่งพฤศจิกาครับผม
พฤศจิกาเพิ่งแต่งไป
อุ้ย เพิ่งสดๆร้อนๆเลยดิ
ครับผม
โอ้ถึงว่าไม่มีแรงเพลียมากเลย
ดูดูโทรมๆงานทำงานหนักไง
เออดูแบบ
งานเยอะครับ
พี่
โอ้ยเฮ้ยวันนี้ได้เปรียบแล้วติ๊กสบายแล้วสบายแล้วพอทางนี้ไม่โอ้ยไม่ไหวแล้ว
งานเยอะ พี่เขาหนักมาใช่ไหม
หนักมาเนี่ยโธ่ โอ้โหดีใจด้วยดีใจด้วยอ๋อมาแล้วแต่งงานไป
ดีใจด้วยดีใจด้วยเพิ่งแต่ง
กลับมาที่ติ๊กต่อ
อะไรฮะ
กลับมาที่ติ๊กต่อ
ไอ้นี่อีกแล้ว
คุยไม่เยอะเลย
เออถามติ๊กนิดเดียวเอง
ก็ไม่อยากคุยมีอะไรบ้าง ไม่นี่เขานี่เขาไม่ต้องคุยอะไรหรอกเขาหน้าตาดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะ
ติ๊กมาก็ไม่ยอมบอกพี่หอมเขาล่วงหน้าเลยอะหนูว่าดูสิพี่หอมเขาไม่มั่นใจกับทรงผมเขามากๆเลยอะ
ทำไมเรื่องอะไร
เขาเสียเซลล์มากๆเลยถ้าเกิดว่าติ๊กมา
หอม หอมถามติ๊กดิสวยไหมทรงผมนี้
สวยไหมสวยไหมติ๊ก
เดี๋ยวคิดก่อน เดี๋ยวคิดก่อน สวยครับสวยสวยครับ
แต่พี่มีเงินนะอย่างน้อยพี่ได้ให้เข้าไปส่งในบ้านได้นะ
โอเค
บังเอิญมีหัวใจ
เพลงอะไร เออพี่ไผ่เพลงนี้
เชิญครับ
บังเอิญมีหัวใจเชิญครับ
โอ้ร้องดีอีกแล้ว
เอาเอาเลือกกันดีๆเลือกกันดีๆ
ร้องดีอีกแล้วร้องดีทั้งคู่อีกแล้ว
อ้าวลองดีทั้งคู่ลองดีทั้งคู่อ้าวเชิญเชิญเข้าตู้กันไป
ดีเลยอ่ะครับ
ได้ครับจะถอดก็ได้เพราะว่าเสื้อเป็นกำมะหยี่ถ้าโดนแป้ง
ได้ถอดเสื้อได้ครับ มันจะซักออกยากมาเอาฝากผมไหม
แป้งโดนกางเกงกางเกงก็เลอะได้นะ
เอาถอดกางเกง
อนุญาตให้ถอดกางเกงได้
ได้ครับแป๊บเดียวนะครับ
ไม่ต้องเราไม่ต้อง
อะไรนะ
ใส่ให้มิดอย่าถอด
โอเคมาดูว่ากรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ เอ หรือ บี
ย เอาละเว้ย โคตรไม่ลง โคตรไม่ลงฮะ เฮ้ยแต่ร้องดี
ใช่ได้ร้องดีร้องดีเสียงดีเสียงดี
เสียงดีเสียงดีเสียงดีมากดูว่าออกได้ทั้งสองเบอร์เลยนะพี่นะ
เสียงดีเสียงดี
ร้องดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ
ก็ร้องดี
แต่ว่าหอมรู้สึกว่าการร้องของติ๊กบางทีคำมันห้วนๆไปเรื่องของการเอื้อนมันก็เลยไม่ค่อยเหมือนพี่ไผ่สักเท่าไหร่
อ๋อ เทคนิคเทคนิคอาจจะไม่เหมือนพี่เนื้อเสียงอะเนื้อเสียง
ใช่พี่ไผ่แต่ว่าแต่เนื้อเสียงอะดีมากสมแล้วที่เป็นนักร้องนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
ส่งแก๊สเท่าไหร่นะส่งแก๊สเท่าไหร่นะ
อืม ตอนแรกส่งห้าร้อยตอนนี้สี่พันห้าแล้วฮะ
ตอน โกรธเนี่ยเหรอ
โทษ
ติ๊กเสียงใหญ่เสียงหนา
ครับ
นัดนั้นเขาแกะมาเลย นะครับแล้วมีความหวาน
เออ
ยินดีกับคุณนัทแชมป์เก่าด้วยนะคะเอ
อ่า
อความเป็นแชมป์เก่าของเขาเนี่ยก็ยังคงความขลังนะคะถึงแม้จะมีการอ่อนละเหยโรยแรงไปบ้างนะคะมาครั้งนี้เนี่ยผายผอมลงไปเยอะเลยนะคะเออจริงๆเลยนะคะ
รักษามาตรฐาน เออ ครับ
มันก็ยังว่านะเพิ่งพฤศจิเองอะข้าวใหม่ปลามันก็เงี้ยแหละ
อืม เอา
อย่างดิฉันเนี่ยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ยังทุกวันเหรอฮะ
โอ้ยไม่อยากจะคุย
ทุกวัน อะไร
สะกิดค่ะ มันหลับค่ะต้องสะกิดค่ะ
อ๋อเหรอ
ส่วนตริกของพี่นะคะตริกของพี่นะคะอย่าเสียใจนะคะลูกอันนี้เนี่ยนะคะเป็นแผนที่บ้านของพี่พร้อมด้วยเบอร์โทร เพื่อหนูจะได้ไปส่งแก๊สแล้วบ้านพี่เนี่ยใช้แก๊สค่อนข้างจะเยอะ
แล้ว เจดีไหนครับเป็นเจดีไหนอันนี้ครับ
บ้านค่ะบ้าน
อ๋อเหรอฮะ
ส่งที่บ้านไม่ส่งที่วัดค่ะ
อ๋อ
แล้วบ้านพี่เนี่ยค่อนข้างจะใช้แก๊สเยอะด้วยแทบจะทุกวันเลยนะคะอย่าลืมนะคะ
อืม บ้านพี่เขาขายกล้วยแขกเขาทอดกล้วยแขก
เค้กกล้วยหอมค่ะ ต้องใช้แก๊สเยอะ
มีกล้วย มีกล้วยเหมือนกันโทษทีลืมโทษทีครับโอ้
เราคุยถึงเรื่องน้องเขาดีกว่าครับ
น้องติ๊กจ๋าพี่ยินดีด้วยที่ว่าหนูเป็นศิลปินนะคะคนเราเนี่ยพอมันเริ่มเป็นศิลปินปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะเป็นความตัวเองออกมาไงก็จะร้องเป็นเสียงตัวเองมันจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะดีแล้วไม่ต้องไปตามเลียนแบบใครเราก็เป็นเราไผ่ก็ไผ่ไปติ๊กก็ติ๊กไป
ส่งแก๊ส เออ ใช่ เดี๋ยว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 
ฮะ
เมื่อกี้ชอบเขาอยู่เลยนะนี่ศิลปินในดวงใจนะ
อุ๊ยอันนี้มาใหม่กว่าเด็กกว่าด้วย ติ๊กร้องดีมากพลังเสียงดีมากแต่ขาดแค่ความหวาน
อ่า
วันนี้เราเอาเงาเสียงพี่ไผ่เพราะพี่ไผ่เนี่ยเขาเป็นเบาหวานเสียงเขาเลยหวาน
เอาไม่มาหวาน
ไม่เป็นหรอกคะ
มาร้องเสียงหวาน
อืมไม่เดี๋ยวนี้เดินนะตูดนี่แอนไปแอนมาเลยเดี๋ยวนี้เดิน
ทำไมอ่ะ
บิดไปบิดมาไม่
ทำไม
หวานเหรอหวาน
หวานใช่ไหมไม่หวานใช่ไหม
ไม่หวานไม่หวานไม่หวานไม่ไม่
ไม่ อืม ต้องถูต้องถูรองเท้า
คุณนัทมาตรฐานก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมแต่ของน้องติ๊กเนี่ยพี่พูดจริงเลยนะพี่ไม่ได้ฟังน้องร้องเลยพี่มัวแต่ดูหน้าน้องตลอด
ทำไม พี่ดูพี่ดูว่าไงฮะพี่ดูคิดว่า
ผมคิดว่าไก่ชักจะมากไป
การแสดงการแสดงการแสดงนะ
อ๋อการแสดงเหรอการแสดง
ไม่จริง
ฮะ
พี่ภูครับ
น้องร้องดีทั้งคู่ครับ
นี่
แต่ว่าติ๊กเนี่ยเสียงจะไม่ไม่ไม่คมมาก
อืม
หนากว่าซะด้วยซ้ำนะครับเนื้อเสียงแล้วก็วิธีการร้องคุณนัทจะเหมือนกว่าแต่อยากจะบอกติ๊กว่าดินดีด้วยครับที่น้องจะได้เป็นศิลปินแล้ว
ไผ่ออกลูกทุ่งกลาง ครับ
อยากเห็นคนที่เขาเรียกว่าสู้ชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จขออวยพรให้เป็นศิลปินมีชื่อเสียงมีแฟนเยอะๆครับ
อืม ครับโอเคครับ ทำให้ว่าสักวันหนึ่งติ๊กไหทองคำจะได้มาเป็นต้นฉบับบ้างอ่า
มา อ่าโอเคโอเค
เฮ้ยถ้าดังเชิญมาอย่าเล่นตัวดูขอร้อง
ดักดักเลย
ดักเลย
ดัก
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนเฮ้ยนี่ก็เสร็จคิดแพงด้วยจะบอกให้
ดักไว้ก่อนดักไว้ เหมือนเหมือนมีความในใจ
โอเคแต่วันนี้ โอเคแต่วันนี้ขอบคุณมากนะเดี๋ยวไปอาบน้ำทางด้านนู้นเชิญครับ
ครับ อาบน้ำคุณนัทรออยู่นี่เลยครับเชิญครับ
มาน้องปุ้ย เน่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 ไปทางนี้คุณปุ้ยเชิญทางด้านนี้ครับ
ได้คู่ชิงกันแล้วนะครับ
ฮะ
น้องปุ้ยรถไถน้องนัทรถกระบะ
ห้าไลค์ทั้งคู่
อ่า
หนึ่งไลค์จากคุณไผ่
ครับ
นะหนึ่งไลค์จากคุณไผ่เพลงอะไรฮะ
เพลงไม่มีข้อแม้ตั้ง้แต่เริ่มต้น
โอ โอเค
ต้องหวานด้วย
อ่ะโอเคไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเชิญครับ เลือกยากอ่ะ
ร้องเพราะมากเลยอ่ะ
ไม่เลือกยากเนี่ย
เพลงเพราะด้วยมา
พอแค่นี้ได้ไหมเราเลือกยาก
เขาเลือก
พอ
เราไม่ต้องเลือกครับพี่
โอเคพอใจคนไหนคุณยกคนนั้นนะฮะนอกจากได้หนึ่งไลค์แล้วก็สุดท้ายร้องเพลงคู่กับคุณด้วยนะครับเอ๊ หรือบีครับ
โอ้โห คุณนัท ป้องกันได้ครับ
ตัดสินใจเลือกแชมป์เก่า
เป็นยังไง เลือกแชมป์เก่าครับยังไงครับ
คนแรกนี่ขึ้นมาก็จะประมาทแต่เสียงเขาเต็มกว่าหลังๆนี่เขาเริ่มใช่ครับมีพลัง
มีพลัง อ่า
แล้วไง
ฝั่งนี้คือความเหมือนของเสียงนะโอเคนะ
อ๋อ
อ่
ครับแต่ว่า
ความเหมือนของเสี
บาง
า
ยง
ท่อนเหมือนบางคำเลยนะครับ
อ่าอ่า
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นคือหมายความว่ารายละเอียดเขาก็จะพลาดอยู่นิดนึงแต่ว่าความเหมือนเขาก็ยังคงแต่ภาพรวมแล้วคือโอเคกว่าโอ
อ๋อ เอาไง
อ่
อ๋อรวมภาพรวม
เคกว่า
าภาพรวมแล้ว
คือเขาเขาพยุงเสียงเขาได้ดีกว่า
อืมอืมอืม
แต่ว่าแรงไม่ค่อยมี
ไม่เหมือนคราวที่แล้ว
ครับ <laughs> เหมือนกันที่แล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงกันโดยคุณไผ่จะให้โอกาสคุณนัทได้ร้องคู่ด้วยในช่วงท้ายของรายการนะครับขอบคุณศิลปินต้นฉบับของเรา
ครับผม
ไผ่พงศธ
ไผ่พงศธ
ขอบคุณครับ
รขอบคุณ
ร
ขอบคุณครับ
ครับ